ค่ะสวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป .3 ทุกคน วันนี้มาเจอกันในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ จะมาเรียนในเรื่องของครอบครัวและเพื่อนของฉัน จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องนี้ก็คือนักเรียนสามารถบอกความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัวที่มีต่อตนเองนะคะต่อไปสาระสำคัญนะคะ ครอบครัวแต่ละครอบครัวอาจมีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่ทุกครอบครัวก็มีความสำคัญ เพราะเป็นศูนย์รวมความรักความเอาใจใส่ ความผูกพันของสมาชิกในครอบครัว ดังนั้นเราจึงควรสร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อครอบครัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันนะคะความสำคัญของครอบครัวนะคะครอบครัวหมายถึงคนตั้งแต่2คนขึ้นไปที่มีความสัมพันธ์กันทางการแต่งงานทางสายเลือดทางการรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมและพ่อแม่บุญธรรมนะคะ หรือความสัมพันธ์แบบชีวิตแบบคู่ชีวิตนั่นเองนะคะ คนเราอาศัยอยู่รวมกันเป็นครอบครัว แต่ละครอบครัวมีสมาชิกแตกต่างกันดังนี้นะคะครอบครัวเดี่ยวนะคะ มีสมาชิกประกอบด้วยผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยาหรือพ่อกับแม่และลูกนะคะ รวมถึงครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ เช่น คู่ชีวิตชายกับชาย คู่ชีวิตหญิงกับหญิง เห็นไหม คู่ชีวิตชายกับกระเทยก็มีนะคะ ซึ่งอาจจะมีลูกติดนะคะ ลูกติดก็คืออาจจะเป็นลูกของฝ่ายชายก็ได้ แล้วก็มาแต่งงานกับกระเทยนะคะ นั่นคือเขาเรียกว่าลูกติดหรือบุตรบุญธรรมก็คือ รับเด็กมาเลี้ยงนั่นเองเป็นลูกของตัวเองนะคะ อยู่ด้วยก็ได้ นี่คือลักษณะของครอบครัวเดี่ยวนะคะ ต่อไปนะคะ ครอบครัวขยายนะคะ มีสมาชิกประกอบด้วยพ่อแม่ลูกและมีญาติเช่นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาหลานนะคะ ก็คือเป็นครอบครัวใหญ่นั่นเอง ก็คือสมาชิกครอบครัวเป็นผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศด้วยก็ได้นะคะ ต่อไปครอบครัวพ่อแม่เดียวนะคะ ประกอบไปด้วยพ่อหรือแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่กับลูกนะคะ เช่นพ่ออาจจะอยู่กับลูก เช่นแม่อาจจะอยู่กับลูกนะคะ หรือผู้ปกครองคนเดียวอยู่กับเด็กนะคะ รวมถึงครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวของผู้มีความหลากหลายทางเพศ เช่นกระเทยกับลูกติดหรือลูกบุญธรรมนะคะ ต่อไปครอบครัวข้ามรุ่นนะคะ มีสมาชิกประกอบด้วยหลานอยู่กับปู่ย่าหรือตายายนะคะ เช่นนักเรียนอาจจะอยู่กับปู่กับย่านะคะ อันนี้เรียกว่าครอบครัวข้ามรุ่นนะคะ เนื่องจากพ่อแม่ส่งลูกไปอยู่กับญาติหรือพ่อแม่ไม่สามารถเลี้ยงลูกได้ เช่นเกิดการหย่าร้างหรือเสียชีวิตนะคะ สมาชิกครอบครัวนะคะเป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วยก็ได้นะคะ และในบางครอบครัวอาจมีผู้ที่ให้อุปการะเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนและพัฒนาเด็กที่อยู่ในความดูแลของตนเรียกว่าผู้ปกครองนะคะ ทุกคนเกิดมาต่างมีครอบครัว ครอบครัวจึงมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตคนเรานะคะ ต่อไปจะเป็นความสำคัญของครอบครัวนะคะ ข้อที่1นะคะเดี๋ยวครูให้นักเรียนอ่านก่อน2นาที นะคะ อ่านเสร็จยังเอ่ย นักเรียนต้องฝึกอ่านด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูมาสรุปให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือ 1 เป็นแหล่งอบรมเลี้ยงดูและสั่งสอนสมาชิกในครอบครัวนะคะ เช่น พ่อแม่หรือผู้ปกครองเป็นผู้เลี้ยงดูและหาอาหารให้ลูกกินตั้งแต่แรกเกิดนะคะ พ่อแม่หรือผู้ปกครองเป็นผู้อบรมสั่งสอนกิริยามารยาทสอนเรื่องบาปบุญคุณโทษแก่ลูกนะคะ หรือปู่ย่าตายายเป็นผู้อบรมสั่งสอนหลานให้ทำในสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำนะคะ ต่อไปเป็นศูนย์รวมความรักความผูกพันของสมาชิกในครอบครัว เช่นนะคะ พ่อแม่นะคะ แสดงความรักต่อลูกทุกคนด้วยการกอดและบอกรักนะคะ พ่อแม่ของเราเคยกอดและบอกรักเราไหมนะคะไปสังเกตกันดูนะคะ หรือปู่ย่าตายายแสดงความรักต่อหลานๆด้วยการกอดนะคะ ต่อไปเป็นแหล่งพักพิงและให้กำลังใจแก่สมาชิกในครอบครัวนะคะ เช่น พ่อแม่คอยให้กำลังใจกับลูกเสมอในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ หรือปลอบโยนลูกเมื่อเวลาที่ลูกไม่สบายใจนะคะ ต่อไป ข้อที่ 4 เป็นแหล่งให้ความช่วยเหลือสนับสนุนและช่วยแก้ปัญหาให้แก่สมาชิกในครอบครัวนะคะพ่อกับแม่คอยสอน สอนลูกให้ทำการบ้านนะคะ หรือให้คำปรึกษาแก่ลูกเมื่อลูกมีปัญหาหรือมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ แล้วก็อะไรเอ่ยที่สำคัญให้เงินค่าขนมกับลูกนะคะ ก็คืออย่างเช่นปู่ย่าตายายก็ให้เงินหลานไปซื้อของที่ต้องการนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูด้านเศรษฐกิจนะคะ ฐานะของแต่ละครอบครัวทำให้สมาชิกในครอบครัวมีลักษณะการดำเนินชีวิตที่เป็นไงคะ แตกต่างกันทั้งที่อยู่อาศัย อาหารการกินข้าวของเครื่องใช้ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ แต่การมีเวลาอยู่ร่วมกัน เช่นทำกิจกรรมร่วมกัน มีเวลาดูแลเอาใจใส่กันช่วยเหลือกันคอยให้คำปรึกษาเมื่อเกิดปัญหานั่นเอง แล้วก็มันจะทำให้ชีวิตครอบครัวเราเป็นยังไงคะ ถ้าเราแก้ปัญหาได้ครอบครัวมีแต่ความสุขนะคะ ต่อไปด้านสังคมนะคะ ครอบครัวที่มีการเลี้ยงดูหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนะคะ จะทำให้สมาชิกในครอบครัวมีพฤติกรรมความคิดที่ต่างกันนะคะ โดยครอบครัวที่มีพ่อแม่หรือผู้ปกครองเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านคุณธรรมจริยธรรม เมื่อลูกทำผิดก็ตักเตือนและอบรมสั่งสอนอยู่เสมอนะคะ จะทำให้ลูกเติบโตเป็นคนที่ดีได้โดยการซึมซับในสิ่งที่ดีจากครอบครัวนั่นเองนะคะ แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมหรือสังคมที่ไม่ดีก็ตามนะคะ ต่อไปด้านการศึกษานะคะ การศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญไหมคะสำคัญนะคะที่ช่วยพัฒนาพฤติกรรมความคิดของแต่ละคน ดังนั้นครอบครัวที่ให้ความสำคัญต่อการศึกษากับครอบครัวที่ไม่ให้ความสำคัญต่อการศึกษาของสมาชิกในครอบครัวก็จะมีพฤติกรรมความคิดที่แตกต่างกันนะคะ โดยพ่อแม่หรือผู้ปกครองที่สนใจการเรียนของลูกสนใจความถนัดและความชอบของลูกจะสนับสนุนให้ลูกได้อย่างที่ลูกต้องการนะคะ ก็เลยทำให้ลูกมีความสนใจในการเรียนนะคะ ต่อไปมาดูการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวนะคะเรามาดูเมื่อเราอาศัยอยู่รวมกันเป็นครอบครัว สมาชิกทุกคนในครอบครัวต่างต้องการให้ครอบครัวของตนเอง เป็นครอบครัวที่เป็นไงคะ มีความสุขดังนั้นเรามาดูว่าสร้างอย่างไร ข้อ1ทุกคนในครอบครัวมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เช่น เด็กๆมีหน้าที่ทำอะไรคะ เรียนหนังสือและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะ ต่อไปข้อ2 เด็กๆต้องให้ความเคารพพ่อแม่นะคะ หรือว่าญาติผู้ใหญ่ภายในบ้าน พูดจาไพเราะสุภาพนะคะ ข้อที่3 เมื่อเกิดปัญหาขึ้นในครอบครัวให้พูดคุยและปรับความเข้าใจกันไม่ใช้อารมณ์นะคะ ในการตัดสินปัญหา ต่อไปข้อ4 มีน้ำใจต่อบุคคลในครอบครัวช่วยเหลือด้วยความจริงใจนะคะ รู้จักเสียสละ ต่อไปข้อที่ 5 รู้จักกาลเทศะเคารพสิทธิของตนเองและสมาชิกทุกคนในครอบครัวไม่ทำตามใจตนเองจนเกิดผลเสียนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะคะ แต่ว่าไม่ใช่หัวเราะทั้งวันนะลูกนะ ต่อไปข้อที่ 7 ควรทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ เช่น ออกกำลังกายดูภาพยนตร์นะคะ ทีนี้เรามาดูการสร้างสัมพันธภาพในกลุ่มเพื่อนบ้าง เพื่อนเป็นบุคคลที่เราให้ความสำคัญความสนิทสนมและทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ เพื่อนมีความสำคัญต่อตัวเรา เช่น เป็นเพื่อนเรียน เป็นเพื่อนเล่น เป็นเพื่อนคุย เป็นผู้ที่ให้คำปรึกษา เป็นผู้ที่คอยปลอบใจเมื่อเรามีปัญหานะคะ ดังนั้นเราจึงควรปฏิบัติตนให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนของเรานะคะ 1. ร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอนะคะ 2. พูดชมเพื่อนด้วยความจริงใจไม่ยกยอเพื่อนเกินความเป็นจริงนะคะ 3. ควรคิดก่อนพูดทุกครั้งไม่ควรนินทาว่าร้ายหรือนำความผิดพลาดของเพื่อนมาพูดคุยนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 มีน้ำใจต่อเพื่อนและให้ความช่วยเหลือเพื่อนเท่าที่เราสามารถทำได้นะคะ เป็นเพื่อนเล่นเพื่อนคุยและชักชวนเพื่อนให้ประพฤติตนในทางที่ดีนะคะ เมื่อมีปัญหากับเพื่อนให้พูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ และทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันกับเพื่อนด้วยความเต็มใจไม่แบ่งเพศหรือฐานะนะคะ สุดท้ายนะคะ ครูมีการบ้านให้นักเรียน 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนคิดว่าเพื่อนมีความสำคัญอย่างไรต่อนักเรียนบ้างนะคะ ให้ตอบมา ข้อที่ 2 การสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว การสร้างความสัมพันธภาพในครอบครัวมีอะไรบ้าง เมื่อกี้ครูได้บอกเราไปแล้วนะคะ ข้อ 3 นักเรียนจะปฏิบัติตนอย่างไรที่จะทำให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ ตอบคำถามมานะคะ เขียนลงในสมุดนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเข้ามาส่งในอัลบั้มนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ